วันเพ็ญเดือน12น้ำคะนองเต็มตลิ่งสวัสดีค่ะ Papapha นะคะ ค่ะ พบกันกับกระทงข้าวโพด ASMR เป่าเทียนก่อนนะคะ โอเค เอา Angry Bird ก่อนเลยดีไหมคะ ตัว Angry Birds นะคะ ต่อไปนะคะ ตัวสีส้มน่ารัก หมู อากาศเมืองไทยมันร้อนทุกคนดู <laughs> เอ็นดูความติดมือ <laughs> พี่พาห้ามขำ อันนี้เป็นโดราเอมอน อู้บีบ สุดท้ายแล้ว แม่สาวน้อย เป็ดน้อยนั่นเองนะคะ บีบ ว้าว ว้าว โอ้ย น่าเล่น ฟินมาก ร้อยแล้วนะคะ ขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทง <laughs> ขอให้มีความสุขกับวันลอยกระทง บ๊ายบาย เละ